สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะฮะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับมาดูนะครับถึงเรื่องของการนะติดตามสถานการณ์การก่อการร้ายนะครับในมอสโกของรัสเซียนะครับว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวโยงนะกับกลุ่ม ISIS-K เท่านั้นหรือว่าจะโยงไปถึงนะบรรดาข้อสงสัยของรัสเซียนะครับต่อบรรดาชาติตะวันตกรวมถึงยูเครนหรือไม่นะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กัน รัสเซียนะครับค้นพบหลักฐานเพิ่มต่อยูเครนนะครับเหนือบทบาทโจมตีมอสโกของ ISIS ระเบิดนะถูกส่งผ่านสหภาพยุโรปนะครับ โดยความมั่นคง เอฟ เอส บี ของรัสเซียจับยึดวัตถุระเบิดนะครับที่ถูกส่งมาจากยูเครนผ่านทางสหภาพยุโรป เจ็ดสิบ กิโลกรัมของวัตถุระเบิดที่ถูกซ่อนปกปิดในบรรดารูปนะทางศาสนาของคริสต์ออร์โธดอกซ์ รัสเซียนะครับรวบรวมหลักฐานเพิ่มขึ้นนะครับต่อยูเครนในความเชื่อมโยงต่อการโจมตีมอสโกหรือไม่ เอฟ เอส บี นะครับของรัสเซียจับยึดนะครับหลายสิบกิโลของวัตถุระเบิดที่ถูกส่งมาจากยูเครน พวกมันได้ถูกรายงานว่านะครับได้ถูกซ่อนปกปิดในบรรดารูปนะทางศาสนาคริสต์ออร์โธดอกซ์ เอฟ เอส บี ของรัสเซียนะครับได้กล่าวว่าบรรดาวัตถุระเบิดนั้นได้ถูกส่งผ่านนะครับมาจากทางสหภาพยุโรป สิ่งนี้นะครับภายหลังการตรวจสอบหนึ่งของการบรรทุกสินค้าในภูมิภาคนะ พีสคอฟนะครับใกล้ ชายแดนของลัตเวีย หน่วยความมั่นคงของรัสเซียนะครับได้กล่าวว่าสินค้านั้นได้ผ่านทะลุนะครับมาจากบรรดาชาติเนโต โรมาเนีย ฮังการี สโลวาเกีย โปแลนด์ ลิทัวเนีย และลัตเวีย เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับของวัตถุระเบิดถูกจับยึดได้ สินค้านั้นนะครับได้ประกอบด้วย เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับของวัตถุระเบิด แล้วก็อุปกรณ์ระเบิดต่างๆนะครับที่ทำเองภายในบ้าน ไอ อี ดี สี่ ตัวร่วมกับ สิบ กิโลกรัมนะครับของวัตถุระเบิดนะพลาสติก ประสิทธิภาพสูงนะทางอุตสาหกรรม เครื่องจุดระเบิด เก้าสิบเอ็ด ตัว แล้วก็บรรดาชิ้นส่วนนะครับของหัวรบ อาร์ พี จี เจ็ด นะครับหนึ่งหัว ได้ถูกค้นพบนะครับในการจัดส่งทางเรือนั้น เอฟ เอส บี นะครับได้จับกุมบุคคลหนึ่ง และก็ได้กล่าวว่านะพวกเขาก็อาจจะแสวงหาที่จะตรวจติดตามลงไปนะครับของ การเกี่ยวโยงนะทั้งหมดเหล่านั้น รวมถึงบรรดาชาวต่างชาตินะครับผู้ซึ่งอาจจะนะต่อมา เผชิญหน้านะครับการดำเนินการทางกฎหมายต่างๆ รัสเซียนะครับบนความตื่นตัวนับตั้งแต่การโจมตีห้างสรรพสินค้ามอสโก เอฟ เอส บี นะครับได้อยู่บนความตื่นตัวระดับสูงนะนับตั้งแต่การโจมตีก่อการร้ายนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่หอประชุมเมืองครอคัส ประชาชน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายนะครับได้ถูกสังหารภายหลังนะครับพลเมืองชาวทาจิกิสถานได้ดำเนินการหนึ่งนะครับของการอาละวาดไล่ยิง ผู้ต้องสงสัย สิบสอง รายนะรวมถึงมือปืน สี่ ราย ได้ถูกจับกุมนะครับโดยบรรดานะผู้มีอำนาจรับผิดชอบของรัสเซีย ในวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับศาลแขวงบาสแมนนีนะได้วางผู้ต้องสงสัยรายที่ สิบ นะครับได้อยู่หลังลูกกรงนะจนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม รัฐอิสลามนะครับได้กล่าวอ้างความรับผิดชอบนะครับสำหรับการโจมตีนั้นนะแต่รัสเซียตำหนิยูเครน รัสเซียนะครับแม้แต่ยังได้เสาะแสวงหานะครับ การส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนนะครับของหัวหน้า เอส บี ยู ของยูเครนในความเชื่อมโยงกับการโจมตีนั้นสหรัฐและสหภาพยุโรปนะครับได้ยืนยันว่ายูเครนนะครับ ไม่มีนะทำอะไรเลยนะครับกับความป่าเถื่อนและโหดร้ายนั้นนะครับมันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็สอนให้เห็นว่านะตอนนี้รัสเซียก็มีการ พบหลักฐานเพิ่มขึ้นนั่นเองนั่นคือตรวจจับ ยึดได้นะครับถึงวัตถุระเบิดนะครับอุปกรณ์ระเบิดต่างๆ นะที่แอบซ่อนมานะครับในรูปนะของเอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะในศาสนาคริสต์นะครับออร์โธดอกซ์นะครับแล้วก็มีการส่งผ่านนะจากบรรดานะประเทศในสหภาพยุโรปนะครับตามรายงานก็ส่งผ่านมาตั้งแต่ โรมาเนีย ฮังการี สโลวาเกีย โปแลนด์ ลิทัวเนีย และลัตเวียนะครับจึงทำให้รัสเซียค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นนะครับ ว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวโยงใยกับทางด้านยูเครนและบรรดาเหล่าพันธมิตรของเขานะครับ ก็ติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับนะว่าการสืบสวนเนี่ยจะลงลึกไปพบพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้หรือไม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ